จีนได้ออกมาประกาศการเรียกชื่อใหม่ของบัตรพำนักอาศัยของชาวต่างชาติในจีน หรือว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่เรียกเอาไว้ว่ากรีนการ์ดจีนนะคะ ซึ่งเหมือนกับกรีนการ์ดของสหรัฐเนี่ยแหละค่ะ แต่ล่าสุดทางด้านของจีนออกมาประกาศนะคะ ว่าขอให้เรียกว่าการ์ด 5 ดาวจะเหมาะสมกว่าค่ะ เพราะว่าจีนเองไม่ต้องการให้ไปพ้องทั้งกับคำว่ากรีนการ์ดของสหรัฐนะคะ ทั้งชื่อแล้วก็ความหมายแล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมายค่ะ โดยสื่อก็พทามรายงานนะคะ ว่าจีนเองออกมาประกาศค่ะ ว่าเปลี่ยนชื่อจากกรีนการ์ดจีนเนี่ยให้เป็นการ์ด 5 ดาวนะคะสำหรับผู้จะอยู่อาศัยพำนักทั้งถาวรแล้วก็ชั่วคราวของในประเทศจีนเนี่ยนะคะ โดยจีนยืนยันว่าบัตร 5 ดาวของจีนเนี่ยไม่เหมือนกรีนการ์ดของสหรัฐแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่ามีสิทธิประโยชน์ สิทธิพิเศษมากมายกว่านะคะ แล้วก็ผู้ที่ถือบัตร 5 ดาวของจีนเนี่ยก็จะได้รับความสะดวกสบาย จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ ทั้งในจีนแล้วก็ต่างชาติในระดับสากลด้วยนะคะ ที่แตกต่างจากกรีนการ์ดของสหรัฐเนี่ยแหละค่ะ ตลอดจนบัตรใบนี้นะคะ ดำเนินการด้วยความทันสมัยด้วย AI ด้วยความปลอดภัยนะคะ ตามเทคโนโลยีขั้นสูงของจีนเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยจีนเองก็มีการแถลงข่าวนะคะ โดยบัตรนี้จะเริ่มต้นใช้ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมนี้เป็นต้นไปแล้วค่ะ ก็บัตรฉบับนี้นะคะ ให้เห็นถึงองค์ประกอบของจีน สัญลักษณ์ของจีนมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนนะคะ ภาพของกำแพงเมืองจีน แล้วก็ 5 ดาวนะคะ ที่รู้จักกันดีเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของจีนนั่นเองละค่ะ ก็แน่นอนนะคะ จีนเองก็เตรียมพร้อมสำหรับการขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแทนที่สหรัฐนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรีนการ์ดของสหรัฐเนี่ยทรงอิทธิพลทุกคนทราบกันดี เพราะฉะนั้นแล้วจีนเองก็มีความจำเป็นที่จะต้องสร้างอิทธิพลให้กับบัตร 5 ดาวของจีนสำหรับชาวต่างชาติที่จะมาพักอาศัยในจีนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักธุรกิจค่ะ ที่จะมาลงทุนในจีนนะคะ ที่จะมาอาศัยในจีนต่างมาช่วยพัฒนาจีนนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ 5 ดาวเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยละค่ะ จีนเองก็บอกนะคะว่าบัตรนี้ค่ะมีความทันสมัยในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง พร้อมทั้งสิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมายเลยนะคะ ก็จะมีทั้งบัตรผู้อยู่อาศัยในเวอร์ชันใหม่ แล้วก็บัตรผู้อยู่อาศัยในเวอร์ชันเก่าที่ยังสามารถใช้ได้ แต่ก็จะต้องมีการอัปเกรดในเวลาต่อมานะคะ ก็จะทำให้ผู้ที่มาพักอาศัยในจีนเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะ แล้วก็จะสามารถที่จะทำการค้าขายหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันการติดต่อระหว่างประเทศติดต่อระหว่างทั่วโลกเนี่ยเป็นไปได้ด้วยความสะดวกแล้วก็ได้รับการยอมรับด้วยล่ะค่ะ